อ่ะพูดเลยครับหนึ่งสองสาม
เอา ว่าถ่ายรูป
แก๊ก
สาธิต
อุตส่าห์เก๊ก
อืม
ทีหลังอย่าไปอ้างนี่นะ
อืม
ทีหลังเวลาใครถามว่าชอบถ่ายรูปไหมอย่าไปอ้างนี่นะ
เอา นี่ครับร้านจะ ร้านโมเม
ร้านอะไรนะ
ร้านฉีเมครับ
โอ้ย ปากหน้าตบจริง นี่อันนี้คือเราหลอกมานะครับเราบอกว่า <laughs> มาพักผ่อน <laughs> คิดดูต้องตื่นเช้ายิ่งกว่าตอนไปทำงานอีก <laughs> นี่ถ้าตอนไปทำงานนี่ป่านนี้ยังไม่ตื่นนะครับแล้วไม่เคยได้รวมทันเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำร้อนให้
อร่อยครับอร่อย
มันไม่ใช่ว่ากินแค่นี้นะเดี๋ยวมันก็เขาก็จะขออย่างอื่นอีกแล้วเขาก็จะบอกว่ามีอะไรอะไร แค่นี้เลย นะบ๊ายบาย
อร่อยเลยครับ
เรามีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์
มา
สิ่งเซอร์ไพรส์ของเรานี่คือคนนี้
ง่วงนอน อืม อะไร
<laughs> ชอบถ่ายรูปเลยลูกหมา
ฮะลูก
หิวข้าวแล้วครับ มาช่วยกันตั้งแต่เช้าครับดูข้าวนี่
สอบดียังพ่อกลุ่มนี้
อืม
นี่ปลา
จะปลากุ้งไหม
ฮะ อะไร
อืม
อร่อยปะ อร่อยไหม
อืม
อือหือมันอร่อยปะ กับไฮเวย์อะไรอร่อยกว่าปะ ฮะ กับร้านไฮเวย์
เหมือนกันก็ได้ก็ได้มันหอยดี
จริงดิ
มันหอยแบบภัตตาคาร
เชฟใช่ปะไอ้นั้นใช่ปะไอไออะไรนะ
ไม่
เมกาเชฟไหม
ไม่ น่าเป็นไฮ
ฮะ
ไฮ
ไฮ แต่เมกาเชฟมันมีดูในนะในแมคโครหกสิบกว่าบาทอยู่
ไอเย็บ
แค่นี้เลยนะ
อุ่นแล้วไง
อุ่นแล้ว นี่
ไม่ไม่กินเหรอ ดูกิน
อืม มันคือ
นี่ใครที่เป็นก้อนนี้ก็ทำของมันบ้างเลย
อืม
ไม่มีค่าเปล่านะ
อืม
อือหือ
อืม อื
อืม
เอา โอ้ถ่ายรูป
เอาเก๊กเอาเก๊กดูว่าใช้ได้กี่หน้าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว อืม
<laughs> อ่ะ
ก็ได้กัน ขอทำงานก่อนนะครับ
เร็วปะ
ทำงานก่อนนะครับได้ไหม อืม ครับ อืม
มันต้องปักหมูดูดิ
นักการอาสา
แค่นี้ก็
นู่นเหรอ ว่าการว่าต้องอะไร
แล้วเชื่อ ก็นั่งแบบเมื่อกี้ดิอ่ะเด้อ
ว่า
<laughs> นั่งแบบเมื่อกี้ดิ <laughs> นั่งแบบเมื่อกี้ดิ
แล้วเราถ่ายวีดีโออะไรกันเนี่ยตกลง
ถ่ายตอนนั่งไงแล้วก็เมย์จะบอกว่าเชื่อ ไหนนั่งแบบไหนแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่นั่งแบบไหน อ่า
ไม่ใช่นะเป็นจริงออกจากจิตใจก็ไม่
นะครับในร้านเรานะครับแล้วนี่นี่คือช็อกโกแลตนมสดนะครับแล้ว
บอกไม่ใช่ลูกว่ารู้แล้วดูไหม
เราจะทำให้ดูนะครับ
รู้แล้ว
ให้เป็นรูปหัวใจ
นี่
ได้แค่เนี้ย นี่นะครับ
ฮะ
ให้ป้าป้า อ่ะ
เอาเอาดูเอา
นี่ให้ป้าอ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่ทำกับตีมือมันไอ้นี่กว่านี่ดู อ่ะให้ป้า
ลองกินนึงมึง
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อืมเอาเอาเราดูขึ้นนะเจนนี่เอา
นี่นะครับ
เอาลูกชิมเอาพ่อชิมก่อน
ดูฟองนม
อ่ะอ่ะหมดแล้ว
นี่เป็นรูปหัวใจเลยนะครับ
อร่อยเอาลองดู
โอเคแค่นี้แหละอร่อยไหมนี่นะครับฟองนมนะครับเราจะตัด
ลองดู
เดี๋ยวเราก็จะทำ ครับนี่นะครับ เป็นแก้ว
แล้วไม่ชงใหม่ไม่ต้องชงมาล้างมาแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี่นะครับ
ทำให้ลงอีกใช่ไหม
ได้
ทำข้างนอกอีก
แม่เดี๋ยวแม่ไม่ขอไม่ขอใส่น้ำช็อกโกแลตที่ด้านบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อันอันนั้นเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวแม่จะทำเองไหนล่ะแล้วไหนดูดูอยู่ไหม
แล้วไม่อยากเล่นมั่งอ่ะ
แม่จะฝึกแป๊บเดียว
จะฝึกแล้วแม่ไม่กินเนี่ยนะ
นี่นะครับฟองนมใช่ครับ
เอาลูกพ่อกินเองทำไม่พ่อมากิน
เดี๋ยวนะครับนี่เรา
เดี๋ยวนะ
ฟองนมลงไป
ฝึกแล้วแม่ทำมันไม่เป็นรูปไหมอ่ะ
อ่ะ แล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฟองนม
เดี๋ยวแม่ขอเพิ่มนะถ้าว่าแม่กินหมดแล้ว แม่ไม่กิน
เดี๋ยว
ไม่ทำมึงเรียน
ไหนดูสิ
แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
กรีดกรีด
ต้องทำเยอะกว่านี้
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่สวยเลย
ก็ฝึกแรกๆ
เกมคนเม่นดู
อ่ะได้
นี่ตรงกลางหน่อยตรงกลางตรงกลางเป็น
เดี๋ยวแป๊บ ไหนแล้วแล้วไหนดูอยู่ไหมน่ะซูมเออ
ตรงกลางเป็นรูปวงกลมแล้วคอยดูทำเป็นดอกดอกไม้เดี๋ยว เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วอืมเดี๋ยวก่อน เพื่อ
หนักหนักมันหนัก
อืมนั่นไง
ไม่เป็นไรอ่ะ ไปดูดิครับ ก็ไม่เป็นไรไงฝึกทำ <laughs> นี่ดูนะครับของมือของเรา โอเคเลย อย่างโนโน่ก็ทำครั้งแรกเนาะ โอเคครับ